สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากันกับโปเกมอน Emerald นะครับผมก็แหม่ห่างหายกันไปนานเลยนะผมกับเกมนี้นะก็โอ้รู้สึกคิดถึงมากเลยนะก็วันนี้นะผมจะเป็นคลิปพิเศษอีกหนึ่งตัวนะผมซึ่งนะก็มาทำตามอ่า request ของคนคนหนึ่งนะผมที่เขาถามว่าอ่าคือเขาไม่ได้ถามอะเขาบอกว่าให้ผมไปหา Feebas ให้หน่อย Feebas นี้คือผมยอมรับเลยว่าเป็นโปเกมอนที่หายากมากนะใน Gen สามอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาไปดูวิธีจับ Feebas และไม่พอนะผมแถมให้ก็คือวิธีการแปลงร่างให้ Feebas ไอปลากระพงหน้าบูดตัวเนี้ยกลายเป็นมิโลคาลอสหรือ Milotic นะเป็นแบบปลาริบบิ้นสวยๆนะบอกเลยว่ามัน glorious มากๆเลยนะโอเคไปเราเริ่มกันเลยดีกว่านะผมมาแล้วก็ทุกคนนะสังเกตนิดนึงนะว่าทีมผมนี่กลับมาแบบ อ่อนๆหน่อยนะไม่ใช่อะไรนะก็คือปลายปีที่แล้วนะมันเกิดเหตุนิดหน่อยอะก็คือฮาร์ดดิสก์ของคอมพิวเตอร์ผมอะพัง ไฟล์ทุกอย่างในคอมผมหายหมดเลยอะตอนนั้น ทำให้ผมต้องมาเล่นโปเกมอน Emerald ใหม่หมดเลยนะซึ่งสังเกตเนี่ยว่าทีมเปลี่ยนไปเยอะนะโดยเฉพาะยิ่งคือเจ้าเนี่ยนะโปเกมอนธาตุไฟฟ้าผมจริงๆผมควรใช้ Manectric นะแทนไลจูแต่ว่ามาเราเข้าเรื่องกันดีกว่านะมาอย่างแรกสุดเลยนะผมวิธีหา Feebas เนี่ยเราต้องมาที่เมืองนี้ครับผมเมืองดิวฟอร์ดทาวน์ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เบ็ดตกปลาฮะเบ็ดตกปลาสำคัญมากเราต้องนะมาบินมาที่เมืองดิวฟอร์ดทาวน์คุยกับชาวประมงคนนี้นะครับผมแล้วเราจะได้เบ็ดตกปลามานะผมนี่โอรอดนะผมเป็นเบ็ดเก่านะแต่เก่าแต่ว่ามันก็เก่าอ่ะนะ อ่ะ ตกปลาอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะเดี๋ยวเผื่อใครที่ยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะแล้วก็มีเราต้องมาคุยกับคนคนนี้ด้วยฮะซึ่งเอาจริงผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยบอกเลยว่าหลังไมค์ผมไปหาข้อมูลเยอะมากว่าจะหา Feebas ให้มันง่ายๆได้ยังไงเพราะว่า มันหายากจริงๆนะคนที่เคยเล่นเกม Gen สามแล้วไม่เคยเจอ Feebas เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แปลกแม้กระทั่งผมเองอ่ะยังไม่เคยเจอเลยจนกระทั่งผมไปทำ research ไปหาข้อมูลมาเพื่อจะมาทำคลิปเนี่ย นะเราต้องมาคุยกับคนคนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนนี้ก็คือคนที่จะพูดเกี่ยวกับ อ่าเขาเรียกว่าไงคำพูดฮิตติดหูคำพูดติดเทรนด์อ่ะอย่างอันนี้นะของผมจะเป็นคำว่า less book นะหนังสือน้อยลงไม่รู้เหมือนกันทำไม ซึ่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับอ่าแต่ละเซิร์ฟนะผมของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอย่างของผมอ่ะเป็นคำว่า less book ของคุณอาจจะเป็นคำอื่นก็ได้ นะถามว่าคำพูดฮิตติดเทรนด์นี้สำคัญยังไงเพราะว่า ผมไปดูมาฮะมันมีเว็บเว็บไซต์เว็บหนึ่งอ่ะชื่อว่า Feebas Tile Calculator ซึ่ง เป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะสามารถหาได้เลยว่า Feebas ปรากฏได้ตรงไหนบ้าง นะซึ่งมันทำให้มันหาง่ายขึ้นเยอะโอเคมาพอเราได้คำพูดนี้แล้วนะคำพูดที่ติดเทรนด์นะ less book ของผมคือ less book นะของคุณไม่รู้เป็นคำว่าอะไรมัน random นะแล้วก็มาที่โปรไฟล์ของเรานะดู trainer card แล้วก็จะมี trainer ไอ ดี ทุกคนสังเกตนะตรงมุมขวาเนี่ยจะเขียนเป็นเลขอย่างของผมมันคือเลข ศูนย์ แปดศูนย์เจ็ดเจ็ด นะผม โอเค เราจำข้อมูลนี้ไว้นะ ก็คือรหัส Trainer นะ Trainer ไอ ดี ของเรา แล้วก็คำพูดฮิตติดหูอันตะกี้นะ ไปที่เว็บไซต์ Feebas Tile Calculator เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ทุกคนจะได้ไปใช้กันนะผม โอเค งั้นเราไปดูหน้า Feebas Tile Calculator กันเลย เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในหน้า Feebas Tile Calculator กันแล้วนะผม ซึ่งอ่ะวิธีใช้หลักๆเลยเนี่ย ทุกคนสังเกตนะว่าอ่ารูปด้านขวามือเนี่ยจะเป็นรูปของแม่น้ำนะ ตรง Route หนึ่งหนึ่งเก้า ระหว่างเนี่ยนะผม Weather Institute นะ หรือว่ากรมอุตุนะ แล้วก็เมือง Fortree City เมืองลงยิมลำดับที่หกนะ ก็แม่น้ำนี้เป็นที่เดียวเลยที่ Feebas สามารถปรากฏตัวได้นะ นี่ดูดิ และบอกเลยว่าพื้นเนี่ยมีเป็นหลายร้อยเลยนะ หลายร้อยบล็อก Feebas ปรากฏตัวได้เฉพาะแค่ ห้าถึงหก บล็อกเท่านั้นนะในนี้ และหนักยิ่งกว่าคือ Feebas สามารถปรากฏตัวได้เฉพาะการตกปลา ไม่ใช่การล่องแม่น้ำนี้ไปเรื่อยๆนะผม ซึ่งมันทำให้ยากขึ้นมาก เพราะฉะนั้นอ่ะวิธีการใช้นะผมอ่ะเราเลือกเกมก่อนเกมที่ผมเล่นภาค Emerald นะผม Trainer ไอ ดี ของผมนะ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ด อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเหมือนกันนะครับผม อ่ะของผมนะอ่ะคำพูดที่ติดเทรนด์สองคำคือคำว่า let's book นะฮะใส่ไปเลยซึ่งของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอ่ะกด calculate นะเพื่อคำนวณออกมา บูมในนั้นทุกคนจะสังเกตว่ามันจะมีจุดที่เป็นสีแบบนี้นะ มันจะมีหลายสีอยู่นะ ซึ่งผมซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ไปทดลองดู เขาบอกว่าไอ้ตรงสีแดงอ่ะมีโอกาสเยอะสุด ซึ่งเราจะต้องตกนะ ย้ำนะครับว่าตกนะ หมายความว่าเราต้องตกปลาในจุดจุดนี้ ไม่ใช่ยืนอยู่บนจุดจุดนี้นะ โอเค พอเราได้จุดที่เราต้องการอ่ะ คือเราต้องเลือกสักจุดหนึ่งอ่ะ แล้วก็ลองตกปลาดูนะ ดูและดูซิว่าเราจะได้ Feebas หรือเปล่า โอเค เราได้จุดแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะ กลับเข้าเกมกันครับ เอาล่ะ เราได้ไปตกปลามาแล้ว เพราะฉะนั้นบินไปเมือง Fortree City ฮะ ไปเลย เหินฟ้า วิว โอเค เสร็จปุ๊บ ผมปั่นจักรยานเลยฮะเพื่อความเร็วมาที่เร้าหนึ่งหนึ่งเก้านะ แม่น้ำเร้าหนึ่งหนึ่งเก้า นี่ อ่ะ ผมเลือกจุดแล้วฮะ ผมจะเลือกตรงจุดที่เป็น อ่า ข้างๆหินนะ เนี่ย โอ๊ย ผมลืมใช้ repel เอาอีกแล้วหวัดดีเจ้านกนางแอ่น หรือนางนวล ฉันไม่รู้เหมือนกันแกเป็นตัวอะไรเนี่ย อ่า ฝนตกด้วย ก <laughs> รมอุตุบอกว่าวันนี้ฝนตก อ่า โอเค แล้วก็อย่าลืมเอา อ่า อยู่ไหนเอ่ย เนี่ยนะ เราได้โอรอสมาแล้วนะนี่ ตั้งไว้เลยจะได้กด select และใช้เลย ซึ่งเหมือนกับที่บอกฮะ จุดที่เราอยู่ ผมควรใช้ Repel เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ครับผมก็อ่ะ จุดนี้นะคือจุดที่ผมเลือกนะ ภาพขึ้นมา ทุกคนจะสังเกตนะว่าผมไม่ได้เหยียบตรงที่ที่เป็นสีแดงนะ ผมอยู่ข้างๆ เพราะว่าเราต้องตกนะในจุดนี้นี่โยนเบ็ดลงไปนะ เสร็จปุ๊บเนี่ย โยเนี่ยวิธีตกปลาก็นะ กด select นะ โยนไป ตั้งค่าไว้ก่อนพอ อ่า อันนี้คือไม่มีปลากินเหยื่อนะ เพราะฉะนั้นเราต้องโยน พอมีปลากินเหยื่อมันจะพูดว่าโอ้ a bite เราต้องกด A นะ เพื่อดึงมันขึ้นมา และตอนนี้โอปลายังไม่กินเลย โอ้กด A นั่นแหละ ดูซิจะเป็น Feebas ไหมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะเจอ Koi King โอเค บอกฮะ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ เพราะโอกาสเจอไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ ในจุดที่ Feebas เกิดได้นี่ ถือว่าหินพอสมควรเลย อ่ะ ผมจะลองใหม่อีกที ขอให้ติด สาธุ โยนลงไปแล้ว ไม่กิน อู้ได้ นั่นแหละ โอเค Feebas Feebas นั่นแหละ เรียบร้อยนะ เจอแล้ว นี่นะฮะ เจ้าปลากระพงหน้าบูดตัวนี้นะ โอเค ทีนี้ต้องทำให้มันเลือดอ่อน จริงๆทำให้มันเลือดอ่อนไม่ได้ โปเกมอนผมนี่คือเอาชนะแชมเปี้ยนแล้วแต่ยังไม่ได้ชนะสตีเวนนะ เพราะว่า อ่า นี่มันเซิร์ฟใหม่ ไม่ใช่เซิร์ฟเก่านะ โอเค ฝนยังตก ผมไม่ทำอะไรมันนะ ผมจะ Thunder Wave มันเฉยๆ นี่ ให้มันติดชายอย่างเดียว อย่าไปทำร้ายร่างกายมัน <laughs> เลือดมันน้อย เลเวลน้อยด้วย อ่ะ ผมไม่ใช้ Ultra Ball นะ ผมจะใช้ลูกบอลที่เหมาะกับการจับธาตุน้ำก็คือเนี่ย Net Ball ไปเลย ตาข่าย หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยฮะ อืม ได้ปลากระพงมาแล้ว เสียงมันแปลก ดูดิ อันนี้มันหน้าบูดเกิน แต่เราจะทำให้มันสวยได้นะผม ก็คือ นี่ อ่า ก็คือเราต้องเพิ่มความสวยมันนั่นเอง ซึ่งอันนี้แล้วผมเราจะมาเข้าหัวข้อต่อไปนะ ก็คือทำยังไงให้ Feebas แปลงร่างเป็นมิโลคาลอส อ่า เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูก่อนนะครับผม ไหนมาดูปลาเราสิ นี่นะดู ปลาของเราเป็น Lonely Nature นะ ก็ทุกคนนะมันคือผมไปศึกษาข้อมูลนี้มาเขาบอกว่ามันจะมี nature บางประเภทนะ บางอย่างที่ทำให้ Feebas เนี่ยไม่ชอบอาหารรสแห้ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้ฟังทีหลังแล้วกัน แค่ผมบอกว่ามันจะมี nature อยู่สามอัน ตอนนี้ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นภาพเอาไว้ตรงนี้นะ ตรงข้างล่างคลิป โอเค มาเราเอา Feebas มานะ เอามาแทนใครดี เบรลูม ขอโทษด้วยนะ โอเค ซึ่งวิธีการแปลงร่างพัฒนาร่างให้ปลากระพงด้าหน้าบูดตัวเนี้ยกลายเป็นมิโลคาลอสผู้สวยงาม ผู้สง่างามนะ มาที่เมืองลิลี่โคฟซิตี้ครับผม เรามาที่นี่ฮะโปเกมอน Contest Hall ซึ่งอย่างแรกที่สำคัญเลยเนี่ย เราต้องมีไอเทมสำคัญอันนึงนะ เราต้องคุยกับคนนี้นะ ซึ่งเราต้องมาเอาไอเทมที่ชื่อว่า Pokeblock Case นะ ซึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย Pokeblock Case ซึ่งเราสามารถได้นะจากการคุยกับพนักงานต้อนรับในโปในอ่า Contest Hall ในเมือง Lily Cove นะ คุยกับคนซ้ายนี้นะ ถ้าหากเรายังไม่มี เสร็จปุ๊บเนี่ย เราต้องมาเล่นเกมที่เรียกว่าอ่าเนี่ยทำเบอร์รี่นะ ซึ่งเราเราจะต้องผสมเบอร์รี่อ่ะเพื่อทำเป็นโปเกบล็อกหรือว่าขนมเพิ่มความสวยงามอ่ะ ซึ่งการประกวดโปเกมอนอ่ะมันจะมีอยู่ห้าค่าหลักๆนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่าที่เราต้องทำให้ปลากระพงตัวนี้คือเราต้องเพิ่มค่า beauty ฮะ ค่าความสวยงาม อ่ะ ไหนดูซิ เรารู้วิธีทำโปเกบล็อกไหม คือผมรู้แล้วว่าคนอื่นอาอาจจะยังไม่รู้แต่เดี๋ยวผมโชว์ให้ให้ทุกคนดู อันนี้ก็คือเครื่องปั่นนะ เครื่องปั่นเบอร์รี่นะ ซึ่งเราจะต้องเลือกเบอร์รี่สักอันนึงในกระเป๋าอ่ะ มาผสมให้กลายเป็น เขาเรียกว่าไง ให้มันกลายเป็นโปเกบล็อกนะ ซึ่งโปเกบล็อกที่เพิ่มความสวยงามมาส่วนใหญ่จะใช้เบอร์รี่สีน้ำเงินนะ คือมันมีอยู่สองสีผมจำได้ สี blue กับสี indigo นะ เป็นสีแบบอมม่วงหน่อยๆ ประมาณแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นผมจะสาธิตให้ทุกคนดูก่อน ก็คือ Oran Berry ฮะ นี่ใส่ไปฟึบเนี่ย คนอื่นเขาก็จะเอาเบอร์รี่ของตัวเองมาใส่รวมกันด้วย ซึ่งวิธีการเล่นอันนี้นะผมก็คือสังเกตลูกศรตรงกลางไหมฮะ มันจะค่อยๆหมุน พอมันมาถึงตรงเราเนี่ย ตรงชื่อเราเนี่ย เราต้องกด A นะ ให้มันขึ้นแบบนี้ ให้มันขึ้นวงกลมนะ ถึงจะได้ ถ้าหากเรากดเร็ว เร็วไปหรือช้าไป มันจะขึ้นกากบาทนะ นี่ เรากดไปเรื่อยๆ เนี่ย แล้วทุกคนสังเกตหลอดข้างบนนะ มันจะเติมขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเราทำถูกเยอะ มันจะยิ่งเสร็จเร็วนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะผมเราได้ Indigo Pokeblock นะผม ซึ่งจะเพิ่มความสวยงามได้ อ่ะ ผมออกมาก่อนนะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ทุกคนดู อ่ะ มาที่ Pokeblock Case เนี่ยเรามี Indigo Pokeblock Level สิบ นะ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยนะ ว่าเบอร์รี่มันหายากหาง่ายประมาณไหน นะ อ่ะ เสร็จปุ๊บเราใช้มอบ อ่า Feebas อยู่ไหน นี่นะผม เพราะว่า เนี่ยสังเกตว่ามันมันมีอยู่ห้า ห้าค่านะผม มีค่า cool tough smart cute แล้วก็ไอจุดสำคัญคือนี่ฮะ beauty เราต้องเพิ่มค่า beauty ให้เขียวสุดนะ ให้สีเขียวตรงกลางเนี่ย ไปไกลถึง beauty ตรงจุดสูงสุดของ beauty เลยนะ ถึงมันจะแปลงร่าง อ่ะ เนี่ยผมโยนให้มันนะ วุบ กินนะ เสร็จปุ๊บค่าเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มนะ คือเราต้องเพิ่มทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพิ่มค่า beauty ให้เต็มนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งฮะ คืออะไรรู้ไหม มันจะมีเบอร์รี่อีกอันหนึ่งเป็นเบอร์รี่ที่หายาก ซึ่งเบอร์รี่ที่หายากนี้เราต้องบินไปที่เมืองมอร์วิลนะ เบอร์รี่หายากในที่นี้คืออะไร เป็นเบอร์รี่ที่มีเลเวลสูงนะ ในการทำโปเกบล็อก เอ้ย เดี๋ยวผมลืมเปลี่ยน เดี๋ยวผมเอาจักรยานออกมาก่อน อ่ะ เอาโอรอสออกนะ เรา เราได้ปลามาแล้ว เพราะฉะนั้น อ่า มาร์คไบนะ ไป ขี่ วิและดูเหมือนว่าเน อ่า อะไรรู้ไหมตะกี้ทุกคนผมเพิ่ง ผมเพิ่งนึก นึกอะไรออก ไอปลาของผมมันไม่ชอบอ่ะ มันไม่ชอบไอ ไออะไรนะ ที่ผมโยนให้มันอ่ะ โปเกบล็อก เพราะอะไรรู้ไหมมันมันขึ้นคำว่า disdainfully ซึ่งแสดงว่า nature ที่ผมจับมาได้เนี่ย มันไม่ชอบ มันไม่ชอบ ซึ่งไม่ชอบนี่เป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะว่ามันจะทำให้ อ่า ค่า beauty อ่ะขึ้นช้าลง ซึ่งผมอาจจะต้องไปตกใหม่นะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมค่อยไปตกหลังไมค์ดีกว่า เดี๋ยวผมพาคุณมาหามาดูเบอร์รี่ที่หายากอันนี้ก่อน เอ้ย โอ้โห ทำไมมันขึ้นเยอะจังหวัดดีไลนูน ไม่รู้เหมือนกันแกคือตัวอะไรนะ แกยาวมากเลย นายทำให้ฉันนึกถึงเฟอร์เรตมากเลย เป็นตัวที่ตากล้องคนหนึ่งในงานคราฟสองพันยี่สิบสี่เรียกเจ้าเนี่ยว่าหนอน <laughs> เนี่ยนะผม อ่ะ มาเราเข้าเรื่องก่อนนะ นี่เราต้องมาที่นี่นะผม Berry Master House นะ ซึ่งเราต้องมาคุยกับผู้หญิงคนนี้ครับผม นี่นะ เราต้องคุยกับเขา เสร็จปุ๊บ เรา เราต้องเอาคำพูดคำหนึ่งอ่ะ มาใส่ในนี้นะ ซึ่งคำพูดคำเนี้ย ผมพูดเลยฮะว่ามันสามารถใช้ได้เฉพาะหลังเราเอาชนะแชมเปี้ยนแล้วเท่านั้นนะ ซึ่งคำพูดที่เราต้องใช้นะ คือคำว่า challenge contest ครับผม อ่า นี่ อันนี้ต้องเป็น อ่า event คือคำว่า contest สองคำนี้นะผมต้องเรียงอย่างนี้นะ challenge contest เสร็จปุ๊บ เขาจะให้อันนี้มาครับผม Pomtre Berry นะผม ซึ่งอันนี้เป็นเบอร์รี่หายากมาก เพราะว่าอันเนี้ยมันจะทำเป็นโปเกบล็อกที่เลเวลสูงมากนะ ซึ่งเอาจริงถ้าถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะ ผมแนะนำว่าปลูกก่อนนะ เพราะว่าเราได้แค่อันเดียว แต่ว่าอันนี้สำหรับในเมื่อในนี้เป็นคลิปการสอนนะ ผมจะใช้เลยนะผม เพราะฉะนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปปรุงเบอร์รี่เพิ่มอ่ะนะ เราต้องไปเอาโปเกบล็อกเพิ่มแล้วผมอาจจะต้องไปจับปลาเพิ่มด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะ ตัดคลิปครับผม
A few moments later.
เอาล่ะครับทุกคนเรากลับมากันต่อก็ผมไปตกเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะผม ตัวนี้มี Quiet Nature นะผม ซึ่งผมลองให้โปเกบล็อกอันนึงนะ เขาบอกว่ามัน happy นะ มันเขียนว่า happily end นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะผม มา ทีนี้มาเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนดูกับไอเบอร์รี่ที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ย Pomtre Berry ซึ่งเป็นเบอร์รี่ขั้นสูงนะ เพราะว่ามันให้ค่า beauty ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ อ่ะผมจะใช้เลยนะ ซึ่งเหมือนที่บอกฮะ ใครที่ใครที่เพิ่งเล่นเกมเนี้ยแนะนำให้ปลูกนะ แต่ว่าอันนี้ผมจะโชว์ให้ทุกคนดูเลยมา เนี่ยเราดู tag ได้ มีรสแห้งไหม ซึ่งเบอร์อ่าโปเกบล็อกรสแห้งนะ สังเกตนะ dry flavor เนี่ย จะเป็นจะเพิ่มค่า beauty หรือค่าความสวยงามนะครับผม โอเค ไป โยนลงไปเลย โอเค ผสมกันหมดแล้ว เสร็จปุ๊บก็หมุนไปเรื่อยๆ นะครับผม ไป เนี่ยพยายามกด A พอมันถึงเรากด A อย่างนี้ เพื่อเติมหลอดข้างบนให้เต็มนะ โอ้ยมันเริ่มเร็วอ่ะ เฮ้ยมันเร็วอ่ะ โว้โว้โว้โอเค กด อุ้ย กด โอ้ ดีดี ดีดี นั่นแหละ โอเค เรียบร้อย เสร็จปุ๊บทุกคนจะเห็นนะ Indigo Block ของผมเลเวลห้าสิบเลยนะผม
Wow.
นี่เลยถือว่าเยอะมาก อ่ะ เสร็จปุ๊บ ก็คือพูดง่ายเราต้องหาเบอร์รี่ที่มีรสแห้งนะ ซึ่งมันฟังดูแปลกนะ อันนี้เป็นรสหวานไม่ใช่ อันนี้ขม อันนี้ก็ทุกรสเลยยกเว้น dry Oran Berry Oran Berry เนี่ยใช้ได้นะ Sitrus Berry ได้นะ ทุกคนต้องเลือกเป็นแบบ dry นะ ต้องเป็นรสแห้งอย่างเดียวเท่านั้นนะ ถึงจะใช้ได้ มีรสอื่นช่างมันแต่ขอให้มีรสแห้งอยู่ในนั้นนะ โอเค มาผมจะทำอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งรอบนะผม และผมจะเล่นคลิปยาวเลยนะครับผม อ่ะ มา ได้เวลาปั่นเบอร์รี่ หมุนเลย มันไม่ใช่ปั่นผลผลไม้แล้วทำเป็นแบบสมูทตี้หรืออะไรเงี้ยนะ เราทำเป็นเหมือนอาหารหมา มันเหมือนอัดเม็ดอะเข้าใจปะอ่านี่วิอ่ากดไป กดไป โอเค จะเต็มแล้ว โอเค เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ อ่า นี่เราได้ Indigo มา ก่อนอื่นผมจะให้ทุกคนดูนะ ไอ้รอบตะกี้มันเขียนว่า disdainfully แปลว่ามันจำใจกินนะ อันนี้ อ่า ผมเลือกอันที่เป็นเลเวลสิบก่อนนะ มา โยนให้มันเลย บุบ happily ate นะ นี่แสดงว่าตัวนี้ชอบ ดูค่า beauty ขึ้นเยอะขึ้นไหม เยอะขึ้นพอสมควรนะ แต่ว่าเราต้องให้มัน max เลยนะผม อ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เล่นคลิปยาวเลยครับผม ผมต้องปั่นอีกเยอะเลย ปั่นเบอร์รี่อีกเยอะเลยนะ เลยนะครับผม โอเค เล่นคลิปเลย
Two hours later.
เอาละครับทุกคนหลังจากผ่านมาสักพักใหญ่ๆเลยนะนี่ดูดิผมมีโปเกบล็อกเยอะมากเรามาดูกันดีกว่าว่าทั้งหมดที่ผมมีอ่ะจะพอไหมนะอย่างแรกสุดเลยนี่เลยนะที่ทำจาก Pomtreberry นะมันเลเวลห้าสิบนะเพราะฉะนั้นอ่ะเพิ่มค่าความสวยให้สุดเพราะว่าหน้าบูดอย่างเงี้ยมันต้องสวยให้สุดถึงมันจะกลายเป็นปลาไหลสวยงามโอเคค่า beauty เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเดี๋ยวจะลองดูซิว่าพอไหมเพราะว่าเส้นสีเขียวต้องถึงคำว่า beauty อ่ะโอเคใกล้แล้วอ่ะงั้นเร่งคลิปเลยฮะดูซิว่าจะถึงไหมเอาล่ะทุกคนมันเต็มแล้วฮะทุกคนสังเกตนะว่าค่า beauty มันไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วแล้วก็พอค่า beauty เต็มปุ๊บเพิ่มเลเวลให้มันหนึ่งเลเวลฮะยังไงก็ได้จะเอามันไปสู้นู่นนี่นั่นแต่ผมใช้วิธีที่ง่ายสุดนะฮะ Rare Candy ถ้าผมให้มันแล้วมันแปลงร่างแสดงว่าผมทำทุกอย่างถูกต้องแปลงร่างไหมเรียบร้อยครับทุกคนในที่สุดเจ้าปลากระพงหน้าบูดตัวนี้กำลังจะสง่ามากกว่าเดิมอย่าเผลอกด B นะเอาจริงโอถ้าเราทำหมดนี่แล้วเราเผลอไปทะลึ่งกด B แล้วปลามันหยุดแปลงร่างนี่จบเฮกันเลยนะฮะนี่นะฮะ Milotic นะหรือมิโลคารอสนั่นเองนะครับผมก็สวยงามมากนะอ่านไหนดูหน้ามันสินี่นะฮะสวยงามมากเลยนะผมโอเคแต่ถ้ามันยังอ่ากากอยู่นะเราต้องไปใช้อ่าไปฝึกมาสักหน่อยนะผมโอเคครับผมงั้นก็นี่แหละครับคือวิธีการหา Feebas แล้วก็วิธีแปลงร่างนะพัฒนาร่างให้มันกลายเป็น Milotic หรือมิโลคารอสนั่นเองนะผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามและชมคลิปนี้ผมแล้วก็ขอบคุณคนที่คอมเมนต์มาถามเรื่องนี้ด้วยนะผมบอกเลยว่าผมทำคลิปอ่าพิเศษของโปเกมอน Emerald เนี่ยสนุกมากๆเลยนะผมแล้วก็นี่ดูผมรู้ว่าผมเริ่มเล่นใหม่นะแต่ว่านี่ดูดิไอพวกตัวในตำนานโปเกมอนฟอสซิลรวมถึงไอต้นไม้ปลอมเนี่ยผมก็ไปไปเคลียร์หลังไมค์หมดแล้วนะผมโอเคครับผมงั้นก็ขอบคุณมากๆก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับโปเกมอน Emerald ใน อี พี นี้นะผมผมได้ผมได้พาทุกคนไปหา Feebas แล้วก็วิแล้วก็สอนวิธีแปลงร่างพัฒนาร่างให้มันกลายเป็นมิโลคารอสด้วยนะผมก็แล้วก็ผมขอย้ำอีกทีนึงนะผมว่าไอ้ Pomtreberry ไอ้เบอร์รี่อันอันตะเกียเบอร์รี่ขั้นสูงอันนั้นอ่ะไม่จำเป็นนะผมอันนั้นคือทำให้ง่ายขึ้นเฉยๆแต่ว่าถ้าหากคุณอยากใช้มิโลคารอสก่อนสู้โปเกมอนลีกอ่ะเก็บ Oran Berry เยอะๆ Oran Berry Bluk Berry หรือว่าเบอร์รี่อะไรก็ได้ที่มีรส dry อ่ะ นะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้แล้วครับผมก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดเลยกิ้งกิ้งนะตรงนี้แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย